<laughs> ใจก็บ่อยากนั่งเนาะปวดหลังแฮงขอบคุณเด้อ4 ล้านดวงใจ5 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง เฮ็ดไฮไลท์อยากนอนก็อยากนอน ยังอดทนเอาบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยพี่น้องได้เฮ็ดงานส่งพี่ยูวันปวดขายังปวดขาพลิกหน้าพลิกหลังโอ้ยปวดขาหลายคันบ่เหยียดขาก็บ่ได้มีแต่งอกับงอเลยก็ปวดขา7 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง7 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆบ่ใครดีปานใดเป็นหวัดพี่น้องอยากนอนจนแสบตาบ่แล้วยังบ่ทันได้นอนอยู่ <laughs> อดแต่หลับขับแต่นอนส่งงานพี่ยูเบิ่งดูขยันส่ำใด <laughs> อีกฝั่งหนึ่งก็ขึ้นไว้สวัสดีค่ะ6 ล้านดวงใจ7 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้ออีกฝั่งหนึ่งก็ขึ้นไว้พี่น้องขึ้นไว้อันนี้การขึ้นอยู่คู่มือคู่มืออันกิโลหลักกิโลก็ลงเอาลงเอาเดี๋ยวอยู่2020หนึ่งแล้วบ่คือบ่ค้านให้วิ่งแต่ลงกับลงมันสิพอปีแล้วเนาะเดือนกันยานี่ก็พอปีครบพอ2 ปีเดือนกันยานี่ถึงกันยาถึงนี่ก็2 ปีแล้วขึ้นคู่มือคู่มือมันการบ่ค่อยมื้อนั่นการแบตเตอรี่เสียบไฟบ่อยู่ลดลงอีกโอ้ยเนาะมื้อใดแบตเตอรี่บ่ดีอันเสียบไฟอยู่มื้อหนึ่งกับมื้อครึ่งบุญจังค่อยอันขึ้นมาได้จักหน่อยยังค่อยได้มาไลฟ์สดได้พี่น้องแม้ตั้งแต่เฮ็ดคลิปคือกันถอดออกไปแน่จั่งซี้ยุบวาบโลดยุบวาบก็เลยบ่ได้ใครได้เฮ็ดคลิปออกไปข้างนอกก็บ่ค่อยได้มันเก็บไฟบ่อยู่มันต้องไปเปลี่ยนใหม่ต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ซะก่อนเพราะว่ามันใช้มาหลายปีแล้วมันก็เลยนั่นเทิงบ่ทันได้อันนั่นอยู่ยังเป็นโรคซับจาง <laughs> เป็นโรคซับจางอยู่ <laughs> แม่บังเป็นโรคซับจางอยู่ก็เลยยังบ่ทันได้ไปเปลี่ยนใหม่ว่าสิได้อั่นเก็บเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เนี่ยขี้คร้านเบิกเขาบ่อยากเบิกเขาเป็นหนี้เขาหลายแล้วบ่อยากเบิกเขาอีกเบิกซื้อโทรศัพท์งวดก่อนก็เบิกเขาไปซื้อโทรศัพท์เด้เบิกเขาไป4,000ไปซื้อโทรศัพท์ไปซื้อโทรศัพท์บัดนี้ นึกว่าสิมี 3,700 3,200 ช่วงไปซื้อบ่มี มีตั้งแต่ 4,000 ขึ้นไปฮอด 5,000 อ้าว ได้ไปยืมเงินหมู่เพิ่มอีกละ ไปยืมเงินหมู่เพิ่มอีก สิ้นเดือนมาก็หักให้เขาอีก บัดไปช่วงนี้ไคอยู่ ช่วงนี้ไปว่าหั้นมี 2,000 โอ้ 3,700 3,200 ไคอยู่ บัดช่วงลงบัดบ่มีเงิน พาลูกหมู่ไปซื้อซั่นเด้ พาลูกหมู่ไปซื้อ เอาก็ยังว่าดีให้เนาะ มีราคานี้ว่าซั่นเนาะ Hello my friend, thank you you so much, welcome the my house ดวงเดือน thank you. My friend ชื่อว่าหยังเนาะบัดนี้เนาะ my friend นี่เนาะ ชื่อว่าอิหยังเนาะ เดี๋ยวเอาเผาเด้อพี่น้องเลย สติกเกอร์รัวๆ เลย my friend นี่ไปอ่านบ่ออกแล้วแม่บังเลย แม่บังเขียนเป็นภาษาไทยให้แหน่เด้อแม่บัง กัน เพิ่นมาจากประเทศนอกก็ได้ ซอยเป็นล่ามให้แหน่เด้อแม่บังเลย มันตัวหยังแน่เนาะ เนาะ เฮาแท้ก็บ่เห็นหูพี่น้องเลย ตัวหยังนั่นน่ะ โอ้ย ตัวหยังเนาะบัดนี้เนาะ ตัวหยังแน่เนาะบัดนี้เนาะ ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆ เด้อพี่น้อง เอา ใช่ล่ะ โอ้ คิตตี้ คิตตี้ คิตตี้แชนแนล ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณคิตตี้แชนแนล